สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศที่ท่าเรือวัดอรุณครับ ฝั่งที่ข้ามมาจากท่าเตียนนะครับ ตอนนี้แน่นครับ คนลงเรือดูคนรอคิวลงเรือนะครับ ประมาณ สามร้อย เมตรครับ รอเรือนะครับเนี่ย รอเรือเพื่อที่จะข้ามฝั่งไปยัง เอ่อ วัดโพครับ เนี่ยครับ แน่นครับ วันนี้พื้นที่ของวัดอรุณต้องบอกเลยเลยว่าแน่นสุดๆครับ ภายในบริเวณวัดอรุณก็แน่นนะครับ นักท่องเที่ยวชาวเมียนมา ชาวสปป.ลาว บวกไปกับนักท่องเที่ยวชาวจีน ชาวยุโรปที่มีอยู่แล้วอยู่ทุกๆวันนะครับ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติครับ เป็นวันหยุดของพี่น้องชาวแรงงาน ก็เลยเต็มไปด้วยเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวเมียนมาพี่พี่น้องเพื่อนบ้านของพวกเรา แล้วก็สปป.ลาวเวียดนามครับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่คือการรอเรือนะครับ เพื่อที่ลงเรือไปที่ท่าเตียนครับ สุดๆไปเลยครับ แน่นทุกพื้นที่ครับ วันนี้วันพ่อแห่งชาติพี่น้องเพื่อนบ้านเราครับ ได้หยุด พอหยุดปุ๊บก็มีโอกาสได้มาเที่ยวครับ แน่นเลยครับ หางแถวยาวไปอยู่นู่นเลยครับ กว่าจะลงเรือได้ใช้ประมาณ สองร้อย เมตรได้ประมาณนี้ครับ แล้วเรือก็มีข้ามฝั่งแบบไปมาไปมาเท่านั้นนะครับ ไม่มีเรือตรงนะครับ เนี่ยครับ เต็มพื้นที่เลยครับ เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกครับ คอยดูแลกลุ่มบรรดานักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ใครไม่รู้ก็แนะนำนักท่องเที่ยวครับว่าขึ้นจุดไหนลงจุดไหน จะต้องเดินไปตรงไหนต่อ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ แน่นเลยครับ อันนี้พอเรือเต็มแล้วเรือจะจำกัดคนนะครับ พอจำกัดคนปุ๊บ เอ่อ ใครไปแล้วก็ต้องไปรอครับ รอเรือลำต่อไปครับ เนี่ยครับ ปรากฏการณ์แบบนี้ เราถ้าเป็นเมืองไทยก็เราได้เห็นบ่อยๆครับ แต่แบบนี้ไม่ค่อยมีใครถ่ายให้เห็นครับ เต็มพื้นที่ครับ วันนี้ก็เพื่อนบ้านเราครับพี่น้อง ชาวสปปลาวชาว เอ่อเวียดนามชาวพม่าโดยเฉพาะ พี่น้องเพื่อนบ้านชาวพม่าครับแต่เยอะเพราะว่า คนพม่าคนเมียนมาชอบทำบุญครับชอบทำบุญเข้าวัดเป็นอย่างมากครับ ชอบเที่ยววัดฮะไปไหนก็ ส่วนมากจะเป็นวัดครับที่พี่น้องชาวเมียนมานิยมเที่ยวครับ แล้ววันนี้ปรากฏการณ์สวมชุดไทยที่วัดอรุณก็คึกคักเป็นพิเศษครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยรอเรือนะครับเรือยังไม่มาครับจะต้องไปรอ จ่ายค่าโดยสารก็ห้าบาทครับข้ามฝั่ง แน่นทุกพื้นที่ครับ หางแถวยาวประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับสำหรับการรอเรือ ยาวไปเลยครับ กว่าจะขึ้นได้นี่ใช้เวลานิดนึงครับ สิบกว่านาทีแน่ๆครับเพราะเรือนี่ข้ามฝั่งไปปุ๊บลงแล้วก็ต้องรับกลับมาต่อ อากาศค่อนข้างร้อนครับ บริเวณด้านหน้าด้านริมฝั่งแม่น้ำก็จะมีกรมเจ้าท่านะครับคอยดูแลอำนวยความสะดวก ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในบริเวณวัดก็มีเจ้าหน้าที่ครับ คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ เนี่ยครับคึกคักมากๆ ตอนนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่ขึ้นที่ข้ามมาจากท่าเตียนนะครับกำลังข้ามมาครับดูสิครับเต็มนะฮะแล้วก็พี่น้องที่จะข้ามไปฝั่งนู้นครับฝั่งไปท่าเตียนก็ต้อง ทยอยทยอยไปครับหางแถวจะยาวมากนะครับ เนี่ยคน ขึ้นมาก็ขึ้นมาครับ เต็มพื้นที่ครับ
排队排很多人哦。นั่งแท็กซี่กลับดีกว่าไหมอ่ะ มันยาวมากเลยนะ มันต้องไปต่อข้างหลังนะ แล้วฝั่งนี้มันไปฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ
ดูสิครับ แน่นทุกพื้นที่ครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังเลือกอะที่จะขึ้นแท็กซี่ ดีกว่าไหมเพราะพื้นที่มัน การขึ้นเรือกับตอนนี้ข้ามฝั่งเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับวัดอรุณ แน่นนะครับ พื้นที่แน่นมากๆเลยครับ ยิ่งสายคนยิ่งแน่นครับ หลังจากทุกคนที่ได้เที่ยวที่วัดพระแก้วมาแล้วไปกราบไหว้สักการะ พระแก้วมรกตมาแล้วก็จะมาวัดโพนะครับ มา อ่า กราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธไสยาสน์และก็ข้ามฝั่งครับ ข้ามฝั่งที่ท่าเตียนลงที่ Watarun เป็นวัดถัดไปครับ จะเป็นแบบนี้ครับ คือกลุ่มนักท่องเที่ยวจะเป็นแบบนี้ครับ คือ จะเที่ยวจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งครับ วัดหลักๆที่อยู่ตรงนี้ก็คงจะเป็นวัดพระแก้วครับ วัดพระแก้วแล้วก็วัดโพแล้วก็ข้ามฝั่งมาวัดอรุณ หลังจากนั้นช่วงเย็นๆก็จะไปตามจุดต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยาม หรือไม่ก็ข้ามฝั่งไปที่ เยาวราชครับ ช่วงเย็นๆของเยาวราชก็จะมีสถานที่ที่พักผ่อนสำหรับทานอาหารอร่อยๆ บริเวณตรงนั้นคนก็เรือนหมื่นครับต่อคืนนะครับ เนี่ยครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ที่ข้ามฝั่งมาครับ แน่นนะครับ คนรอลงเรือก็เนี่ยครับยืนตากแดดเล็กๆครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน เป็นวันหยุด คนจะลงเรือค่อนข้างเยอะครับ ก็ต้องรอครับ เต็มพื้นที่ครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มลังเลครับ ตัดสินใจจะเอายังไงต่อ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ